นี่ครับช่วงนี้เตรียมผจญภัย มีลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กับลูกเสือสามัญนะครับ
รักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการจัดกิจกรรมในช่วงภาคบ่ายนะครับ แล้วก็ขอเชิญนะครับ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือครับเชิญ
มาขอพรกันครับ ขอพรเสด็จพ่อนะครับ ก่อนที่จะผจญภัยนะครับ
นะครับ ลูกเสือ แล้วกูจะให้ทุกคนเอา ตรง
ครับ ประกอบพิธีครับ ขอเดชะพ่อนะครับ ปลอดภัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในช่วงภาคบ่ายครับ
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้า นายวยุทธชุมนุม ผู้บังคับการค่ายคำเตยแคมป์ พร้อมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจากกองลูกเสือโรงเรียนครุประชา เทศบาลครุประชา และโรงเรียนจอมปลวกสูงสร้างกรุง ได้จัดกิจกรรมผจญภัยในคำเตยแคมป์ในวันนี้ ขอเดชะอำนาจพระศรีรัตนตรัย อำนาจอิทธิพล ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระธีรราชเจ้า รัชกาลที่ 6 พระประมุขของกองลูกเสือไทยจงคุ้มครองกองลูกเสือโรงเรียน ตลอดจนผู้บังคับบัญชาในการผจญภัยครั้งนี้ ปกป้องให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวงเทอญ ขอเดชะ
เราออกไปแบบไอ้เมื่อเช้านี่นะ จำคู่ของตัวเองได้ไหม จำได้เนาะ ครับ มีทั้งหมดอยู่ 14 หมู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ฐานการเรียนรู้อยู่เจ็ดฐานนะครับ เข้าฐานละสองหมู่นะครับ
มาเบิ่งฐานผจญภัยครับ ชิงช้าชาลีครับ ชิงช้าชาลี
มันไม่ครบ
ครับ
อาวุธ
จ้ะ
เอา
เสือวรรณยาวุธ
เก้าเสียงมาลูกเก้าเสียงมา
เสือพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
เก้าเสียงมาลูกเก้าเสียงมา
ออโต้เก้าเฉียง
ก้าวเข้ามาใหม่เก้าเสียงมา
เฉียงมาแบบนี้ลูก
เอาขึ้น
เสือพร้อมที่เสือพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
พร้อมกัน ครับผม เรียกอาวุธ
เรียบอาวุธ
เอาตามระเบียบพัก ตามระเบียบพัก ฐานนี้คือชิงช้าชาลีเนาะ นะครับพอดีมีลูกเสือรุ่นพี่ทำกิจกรรม คำสั่งไว้ให้เนาะให้เราปฏิบัติตามคำสั่งเด้อเพราะฉะนั้นสองหมู่นี้ใครอ่านหนังสือออก มีไหม มาเอาเชิญหนึ่งคนอ่านหนังสือ
เห็น
ออกอ่านคำสั่งให้เพื่อนฟัง
ก็แต่ยิ่งส่วน
เอามา
อ๋อวัน
พักแถวเอา หันหน้าไปหาเพื่อน
การ บ่าย 3 ถึงลูก ขอเลิกสักบ่าย 3 นะคะ
ฐานชิงช้าชาลี
เพราะว่า
เมื่อลูกเสือเดินทางมาถึงสถานที่แห่ง
เด็กน้อย รถรับส่ง
บ่ายสามบอก
นี้ซึ่งมีแม่น้ำขวางกั้นอยู่
จ้ะเพราะว่าเด็กบ่าย 3 นี่จะติดของอีกกว่าสิ
หมู่ลูกเสือไม่สามารถเดินทางต่อไปได้แต่โชคดีที่มีลูกเสือรุ่นพี่ได้สร้างชิงช้าชาลีไว้
ต้องหอโรงเรียนบ่ายสามครึ่งนี่
ให้ขอให้ลูกเสือข้ามทีละหนึ่งคนจึงจะปลอดภัยนะ
ใช่
ลุกครับ
โอเคเข้าใจยังครับ เข้าใจแล้วครับ มาเข้าใจแล้วอันนี้คือฐานด้านหลังเราเนาะเอาให้ผักไข่รวมวุฒิไว้
ครับ เอาขึ้นทีละหนึ่งคน
เอาเร็วเร็ว จับเพื่อนด้วยจับเพื่อนด้วยแล้วช่วยกัน หลายคนจับเพื่อนด้วยช้า ทำได้ก็ทำไม่ได้ก็บอกครูนะผมไม่กล้าครับก็บอก ตัวเอง ผมกลับมาเลยครับมาเลย
เอาเร็ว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  ตามกันมาเลยครับตามกันมาเลย
มาได้มาเลยครับมาเลยอย่าเล่น เพื่อนเล่นด้วย แล้ว
ไปเลยมาเลย ตามมาเลยครับตามมาเลยไม่ต้องรอ ต่อยอดกันมาเลยต่อยอดกันมาเลย
เอาเลย
เร็วแบงค์เร็วเร็วน้องเขาจะมาแล้ว ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลย คนต่อไปขึ้นเลยครับขึ้นเลย เออ ลูกเสือสามัญครับสามัญ ตามมาเลยครับ ลูกเสือสามัญขึ้นมาเลย ลูกขึ้นมาเลย จับให้เพื่อนหน่อยจับให้เพื่อนหน่อยอันแรกๆนะเออ เออ ขึ้นมาเลยครับ คนต่อไปขึ้นเลยขึ้นเลย ลูกเสืออ้วนขึ้นได้ยังบ่ลูก เป็นเบิ้งขึ้นได้ยังบ่เอาผ่านยังบ่เอา เอาขึ้นเบิ้งเอา จับให้หมูเบิ้งที่มันจะขึ้นได้ป่ะ
ไฟไฟไฟ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไฟไฟนี่ไฟเขา
เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ เจอกันฐานใหม่ครับ เจอกันฐานใหม่